ต่อมาเป็นการจัดกระบวนการกลุ่มย่อยเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นในประเด็นที่เกี่ยวข้อง เป็นการสานเสวนาที่มีกติกา มองไปข้างหน้าเพื่อหาทิศทางของประชาธิปไตยร่วมกันเป็นฉันทามติกลุ่ม
ในเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสเข้ากลุ่มเสวนากันเนี่ยนะคะ ก็คือความรู้สึกว่าประเทศไทยจะมีทางออกในเรื่องของการเมืองถ้าทุกคนยอมถอยคนละก้าวแล้วก็จูนเข้าหากัน คืออย่างที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะคะเขาพูดกันบอกว่าเออเนี่ยอยากให้ผู้แทนเป็นอย่างนั้น อยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ก็คือต่างคนต่างเสนอความคิดมา แล้วเอามารวบรวม แล้วก็มาสรุปแล้วก็ไปแก้ไข
ทุกคนต้องหยุดฟังเมื่อคนอื่นนำเสนอ แล้วไตร่ตรองเมื่อถึงคราวนำเสนอตัวเองก็ค่อยนำเสนอเหตุผลของตัวเองเข้าไป ดังนั้นเองแล้วเนี่ยถึงจะเกิดการ สมานฉันท์ได้ แต่ถ้าเป็นการ ชี้นำหรือสั่งว่าหรือคุณต้องฟังผมเป็นไปไม่ได้ที่ ที่จะแก้ปัญหาได้
เมื่อได้ฉันทามติจากกลุ่มย่อยแล้ว ก็จะนำความคิดเห็นของแต่ละกลุ่มมานำเสนอในการประชุมกลุ่มใหญ่เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันและปรับทิศทางการเสวนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ถามว่าทุกคนอยากใช้ความรุนแรงไหม เขาตอบเหมือนกัน ไม่อยากใช้ ไม่อยากใช้ครับ ทุกคน ต้องการเห็นความสงบสุขของบ้านเมือง แต่มันต้องอาจจะใช้เวทีที่ที่ให้เขาได้พบกันให้ได้
เป็นการปูพื้นฐานให้พี่น้องหลาย ๆ จังหวัดโดยเฉพาะภาคตะวันออกซึ่งมารวมกันวันนี้ ได้มีทัศนคติได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ปัญหาของตัวเอง แล้วก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม
เมื่อได้แลกเปลี่ยนความเห็นและปรับทิศทางการเสวนาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อมาเป็นการเสวนากลุ่มย่อยเพื่อหาวิธีการที่จะนำมาซึ่งทางออกพร้อมทั้งหาผู้รับผิดชอบ
เราต้องทำไม่ให้มีสี ทำได้เนี่ยเรารวมกลุ่มกันเยอะๆดิ
ต้องคิดใหม่หมด ปรับเรื่องความคิด
ผมว่าถ้าทุกคนคิดตรงกันคิดในสิ่งเดียวกัน แล้วเราแผ่เขาเรียก แผ่ความรู้สึกกระแสจิตให้จักรวาลมาได้รับรู้ สิ่งเล็กๆนี้ที่เราคิดเหมือนกันในสิ่งเดียวกันนี่ แต่มันมีพลังที่เข้มแข็งพอนี่ผมว่าก็มี สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
ถ้าว่าฟังทีวีเห็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองรบกันเห็นการโกม็อบเห็นการเดินกระบวนเนี่ยปาม นึกในใจว่าไม่น่าจะเป็นคนไทยเลย ไม่น่าจะมีการรบนองเลือดกันเลย น่าจะพูดกันไม่น่าจะแบ่งว่านู่ผัวกูนี่ผัวมึงไม่อยากให้เขาโกรธไม่อยากให้เขาชุนบอกว่าน้องถ้าคิดจะโกรธน้องน้องนับหนึ่งถึงสิบถ้าอย่างสิบอย่างโกรธเลยน้องนับไอ้ถึงรอยถ้าน้องนับถึงรอยเลยน้องอย่างโกรธน้องไปยับน้ำรถอ้วเลย
และขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเสนอผลการสานเสวนากลุ่มย่อยและการลงฉันทามติร่วมเป็นข้อตกลงร่วมกันเพื่อนำเสนอต่อผู้มีอำนาจและสังคมต่อไป
คิดแต่ว่าที่บ้านจะเจอแต่ขอนแก่น พอมาเจอ
นั้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือสิ่งที่เราเห็น
เครื่องมือเอ็มมิ่งอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อันนั้นเป็นกระบวนการ
ค่ะนะคะ
ยินดีนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์หมอวันชัยซึ่งทำเรื่องนี้มาเนี่ยยินดีที่จะให้ความรู้อะไรต่างๆกับพวกเรา
อยากจะให้การเสวนาในครั้งนี้เป็นทางออกที่ดีในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะครับ
สิ่งที่เราต้องการก็คือเสริมสร้างประชาธิปไตยในลักษณะที่นำมาสู่สังคมสันติสุขแทนที่จะใช้ความขัดแย้งแล้วก็นำมาสู่ความความรุนแรง
ความรุนแรงนี่ ไม่ใช่ทางออกแต่การสานเสวนาการหันหน้าเข้าหากันนี้ต่างหากต่างหากคือทางออกที่ควรจะเป็น
อยู่ไสกะบ่สุขใจคืออยู่บ้านเฮาจังไปกินป่นอยู่อเมริกาจังซี่บ่แซ่บคือกินป่นอยู่บ้านเฮาเด้ครับแม่นอีหลีกินข้าวก็บ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮาฉะนั้นประเทศไทยของเฮานี่ถ้าเฮาบ่ซอยกันรักษาต่อไปนี่คือสิได้ไป ขอซื้อแผ่นดินอยู่นำเขาอีหยังจังซี่ฉะนั้นเฮาเป็นคนไทยตอนนี้พอสิเว้าจากันได้พอสิคุยกันได้นี่ก็อ่าคุยกันซะเว้าจากันซะรักษาตรงนี้ให้มันดีต่อไปเพื่อว่าตัวเฮาเองแล้วก็ลูกหลานของเฮานำ
อย่าโกรธกันอย่าโกรธ วันนี้เราโกรธ พรุ่งนี้เราอาจจะดีกันก็ได้
ฝากคือ คนไทยทั้งประเทศนะครับในฐานะผมเป็นคนเชียงรายคนหนึ่งนะครับอย่างพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับผมก็ฝากว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคใต้ถึงมาอยู่ภาคเหนือมาอยู่เชียงรายก็ถือว่าเป็นคนเชียงรายถือว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องอีสานด้วยเนาะสบายดีพี่น้องอีสานทุกคนนะครับที่ว่ามาอยู่มองไหนกันแล้วแต่นะครับมาจากอีสานมาอยู่เชียงรายมาอยู่ภาคกลางผมที่ว่าสบายกันได้ว่าประเทศไทยนี้เราจะอยู่ได้ไหม
เมื่อใดขณะใดที่ไหน มึงอยู่อย่างมึงกูอยู่อย่างกูอยู่ลำบาก แล้วต่อไปว่าที่ไหนเมื่อใดขณะใด มึงอยู่อย่างกูแล้วกูอยู่อย่างมึงพอทนอยู่ ถ้าที่ไหนเมื่อใดขณะใดเวลาใดเนี่ย หมดทั้งของมึงหมดทั้งตัวมึงแล้วก็หมดทั้งตัวกูและของกู จะอยู่อย่างเย็นเพราะมันเป็นของมันเช่นนั่นเอง
ทางออกของประชาธิปไตย ที่ประชาชนคนไทยทุกคนปรารถนา คงไม่ใช่การลงเอยกับความรุนแรงหากแต่เป็นการสงบสงครามด้วยสันติวิธี ด้วยการยอมรับฟังเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนำไปสู่ความสมานฉันท์ของสังคมไทย ซึ่งเป็นทางออกที่แท้จริงเป็นทางออกที่ไม่มีผู้ชนะไม่มีผู้แพ้มีความเสมอภาคด้วยความเป็นประชาชนคนไทยด้วยกันทั้งหมด และผู้ที่จะพาสังคมไทยออกจากความขัดแย้งหาใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นประชาชนคนไทยด้วยกันจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไร
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับเวทีประชาเสวนาหาทางออกให้กับวิกฤตการเมืองของประเทศไทย ท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วว่าเวทีลักษณะเนี้ยเป็นเวทีที่ไม่มาชี้หน้าด่ากันเป็นเวทีที่มาฟังกันแล้วก็มาฝันร่วมกันคำตอบที่ได้จากหลายๆเวทีที่เราไปจัดในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย ประชาชนเหล่านี้ที่มาจากทุกภาคส่วนอยากเห็นการเมืองอยากเห็นประชาธิปไตยที่จะเดินหน้าไป เราก็หวังว่าคำตอบเหล่านี้ จะสามารถนำเข้ามาประมวลจากทุกพื้นที่ แล้วก็นำเสนอรัฐบาลก็ดี รัฐสภาก็ดีสังคมไทยก็ดี เพื่อที่จะ ใช้เวทีลักษณะนี้ได้ไหม ทำมันทุกพื้นที่ทั่วประเทศแล้วก็เอาข้อยุติว่าเราอยากเห็นการเมืองประชาธิปไตยที่พึงปรารถนาเป็นยังไง นักการเมืองควรจะมีคุณสมบัติอย่างไรกติกาที่จะได้นักการเมืองเหล่านี้และรวมทั้งจะกำกับอย่างไรแล้วก็ให้นักกฎหมายมหาชนไปเขียนเป็นรัฐธรรมนูญก็จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ฟังเสียงพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศ เวทีอย่างนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆเวทีหนึ่งที่หวังว่าจะทำให้นะครับสังคมไทยได้มองเห็นทางออกของวิกฤตการเมืองของประเทศไทยดีไหมครับ